สวัสดีค่ะ Happy Valentine Day นะคะทุกคน วันนี้อยู่กับเล็กและที่นี่ ChefLek Official ค่ะ วันนี้เราทำเค้กรูปหัวใจกันนะคะ เป็นเค้ก Red Velvet นะคะ ตัวเค้กเนี่ยเป็นเนื้อกำมะหยี่ ไม่ใช่เค้ก sponge และก็ไม่ใช่เนื้อชิฟฟ่อนนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเค้กตัวนี้เลยค่ะ เราก็จะมีครีมชีส frosting อร่อยๆ เสิร์ฟมาคู่กันเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมส่วนผสมและวิธีทำฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เล็กด้วยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมสำหรับทำเค้ก Red Velvet นะคะ มีน้ำตาลไอซิ่งค่ะ เนยเค็มหั่นเต๋า ครีมชีสหั่นเต๋า กลิ่นวานิลา ในส่วนนี้จะเรียกว่าครีมชีส frosting นะคะ ท็อปปิ้งวันนี้เล็กใช้เป็นน้ำตาลสีเม็ดๆแบบนี้ค่ะ ดอกพวงชมพู และในส่วนของดอกไม้ฟองดองค่ะ การทำเค้กเราใช้เนยเค็มหั่นเต๋านะคะ ไข่ไก่ไม่เย็นค่ะ วันนี้ใช้เบอร์ 1 น้ำตาลละเอียดนะคะ หรือว่าน้ำตาลเบเกอรี่ น้ำส้มสายชู เบกกิ้งโซดาค่ะ ตามมาด้วยผงโกโก้นะคะ สีแดงสด ผงฟู น้ำมันคาโนล่า หรือจะใช้เป็นน้ำมันชนิดอื่นได้เหมือนกันค่ะ แป้งเค้ก และการทำ buttermilk นะคะ มีนมสดรสจืดค่ะ แล้วก็น้ำมะนาว โอเค ส่วนผสมนะคะสำหรับการทำเค้ก Red Velvet ของเราก็มีประมาณนี้เลยค่ะอ๋อวันนี้เล็กใช้พิมพ์รูปหัวใจแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้เข้ากับบรรยากาศวาเลนไทน์ ดูส่วนผสมแล้วเดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาเตรียมทำในส่วนของ buttermilk กันค่ะ น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็นมสดรสจืดค่ะ คนนิดเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องคนเยอะเนาะ ถ้าคนเยอะเขาจะเป็นลิ่มค่ะ อันนี้ก็พักในส่วนของ buttermilk ไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็นำแป้งมาร่อนกันค่ะ ใช้แป้งเค้กนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ และผงฟูค่ะ ร่อนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าตัวเค้ก Red Velvet เนี่ยมีผงโกโก้ จริงๆแล้วเขาก็คือเค้กช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราก็จะใส่สีให้สวยงามก็คือสีแดงสดนะคะ มันก็เลยมีสีแดงแบบนั้นทำให้เราไม่ทราบเลยเนาะว่าตัวเค้ก Red Velvet เนี่ยเป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะ เดี๋ยวพอเราร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ โอเค ได้เนื้อแป้งที่ผสมกับของแห้งนี้แล้ว พักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปตีในส่วนของเนยและน้ำตาลกันค่ะ หลังจากเราได้ buttermilk แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะต้องนำเนยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายละเอียดค่ะมาตีเข้าด้วยกัน วันนี้เล็กใช้เนยเค็มนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนผสมของเกลือค่ะ เราก็จะไม่ต้องใส่เพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำตาลทรายละเอียดค่ะ ตีในส่วนนี้ให้ขึ้นฟูนะคะ ใช้ speed สูงได้เลยค่ะ พอเนยเริ่มขึ้นฟูนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยใส่ไข่ไก่ลงไปทีละ1ฟองค่ะ พอส่วนผสมเริ่มจะเข้ากันดีแล้วนะคะ ตอนนี้เล็กก็จะใส่ในส่วนของสีแดงสดค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะสำหรับเค้ก Red Velvet เนาะสีเขาก็จะแดงปี๊ดป๊าดแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันคาโนล่านะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำแป้งและ buttermilk ค่ะ สลับกันใส่ลงไปในโถผสมนะคะ ใช้ speed ต่ำนะคะ แป้งจะได้ไม่ฟุ้ง แบ่งใส่ให้ได้แป้ง3รอบนะคะ แล้วก็ buttermilk 2รอบเนาะ เพิ่ม speed นิดนึงค่ะ เดี๋ยวพอแป้งหมดเม็ดนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของ buttermilk ค่ะ ค่ะ แล้วก็ buttermilk นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปเนาะ อย่าใส่ลงไปรวดเดียวนะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปเป็นรอบที่2ค่ะ พอเราได้เนื้อเค้กที่เนียนแล้วนะคะ ส่วนผสมสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือเบกกิ้งโซดาแล้วก็ตัวของน้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะ เติมน้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ในของเบกกิ้งแล้วก็เทลงไปในส่วนผสมคนนิดหน่อยได้นะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน จะเห็นว่าเขาเป็นฟองแบบนี้เนาะ ตัวนี้แหละค่ะที่จะทำให้เค้กของเราเป็นเนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็มีฟองอากาศทำให้เค้กฟูด้วยค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องตีนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน วันนี้เล็กใช้พิมพ์เป็นรูปหัวใจขนาด 2 ปอนด์นะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องกรุพิมพ์เป็นรูปหัวใจแบบนี้ด้วยนะคะ เวลาที่เรานำเค้กออกจากพิมพ์เนี่ยค่ะ เค้กก็จะได้ไม่ติดตัวของก้นพิมพ์นั่นเองนะคะ ลองเฉพาะก้นพิมพ์อย่างเดียวด้านข้างไม่ต้องเนาะ แล้วก็คนส่วนผสมก่อนที่จะกรุลงพิมพ์นะคะ โอเค ส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้แล้วก็ เทลงในพิมพ์ได้เลยค่ะ และก่อนที่เราจะนำเค้กเข้าอบนะคะ อย่าลืมเคาะพิมพ์ด้วยนะ ที่เราต้องเคาะพิมพ์เพราะว่าเราจะไล่ฟองอากาศนะคะ ทำให้เวลาที่เราเอาเค้กเข้าอบอะค่ะ มันจะได้ไม่มีฟองอากาศเล็กๆใหญ่ๆอยู่แบบนั้นนะคะ ตอนนี้เราวอร์มเตาเสร็จแล้วเราก็นำเค้กเข้าอบกันค่ะ ใช้อุณหภูมิที่ 180 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็วางตัวเค้กเนี่ยไว้ชั้นล่างค่ะ ไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ ครบ 40 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นำเค้กออกจากเตากันค่ะ เวลาที่เรานำเค้กออกจากเตาแล้วนะคะ ก็เคาะพิมพ์ด้วยค่ะ ทำแบบนี้เค้กก็จะได้ไม่ยุบตัวนะคะ วิธีเช็คเค้กสุกอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ไม้ปลายแหลมอะค่ะ จิ้มลงไปตรงกลางเค้กนะคะ ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ เค้กแห้งดีไม่มีของเหลวออกมาแบบนี้ก็แสดงว่าเค้กสุกแล้วนะคะ ตอนนี้เล็กก็จะนำเค้กอะค่ะออกจากพิมพ์ คุณผู้ชมก็เตรียมตะแกรงพักแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าพิมพ์เนี่ยยังร้อนอยู่ แล้วก็ จับมั่นๆนะคะ ด้านบนและด้านล่างแบบนี้นะ พลิกค่ะ โอเค เราก็จะได้น้องเค้กของเราออกมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราจะพักเค้กไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำเค้กมาสไลด์ค่ะ หลังจากนี้เราก็ไปทำในส่วนของครีมชีส frosting กันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาตีครีมชีส frosting กันค่ะ เล็กก็ใช้ในส่วนของเนยเค็มหั่นเต๋าแบบนี้นะคะ เป็นเนยเค็มที่มีความเย็นอยู่ด้วยนะคะ เวลาที่มาตีก็จะได้ขึ้นฟูได้ง่ายนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเหลวเกินไปเวลาตีมันจะขึ้นฟูยากนะคะ แล้วก็ไอซิ่งค่ะ ใช้เป็นไอซิ่งนะคะ เพราะว่าเราอยากได้ส่วนผสมที่มีความเนียนนั่นเองค่ะ แล้วก็ ตีให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ จนเนื้อขาวฟูค่ะ พอตัวเนยแล้วก็ตัวไอซิ่งนะคะ เริ่มเข้ากันดีแล้วก็จะเติมในส่วนของครีมชีสหั่นเต๋าค่ะ ทีนี้ครีมชีสก็จะต้องเป็นครีมชีสที่มีความนุ่มแล้วนะคะ หั่นเต๋าเรียบร้อยแล้วก็วางไว้ในอุณหภูมิห้องได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดตัวครีมชีสไม่วางไว้อุณหภูมิห้องเนี่ยเขาค่อนข้างแข็งนะคะแล้วก็จะตียากเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะหัวตีตะกร้อเราก็จะพังได้ง่ายด้วยการที่เราเอามาตีตัวเนยหรือครีมชีสที่มันเนื้อค่อนข้างแข็งนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เปิด speed สูงได้เลยค่ะ ได้ครีมที่มีความเนียนแล้วนะคะ อย่างสุดท้ายที่เราใส่ก็คือกลิ่นวานิลาค่ะ ตีส่วนผสมจนเนื้อเนียนเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ นำเข้าตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดตัวเค้กของเรายังไม่หายร้อนนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราพักเค้กให้พออุ่นๆแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาสไลด์เค้กกันค่ะ เล็กใช้อุปกรณ์ที่เป็นเหมือนเลื่อยแบบนี้นะคะ ช่วยให้เราสไลด์เค้กได้ง่ายนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็เตรียมในส่วนของถาดยกเค้กแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวเค้กเนี่ยเขายังมีความนุ่มอยู่มากเนาะ เราไม่ได้เข้าตู้เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ตัวถาดยกเค้กด้วยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเค้กเราเนี่ยเขาก็จะหักได้นั่นเองนะคะ สำหรับส่วนหน้าเค้กนะคะที่มันแตกเนาะเราก็จะใช้ส้อมอะค่ะ บี้บี้ซุยๆแบบนี้นะคะ ให้เขาเป็นเศษเล็กๆอะค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องนำส่วนนี้มาตกแต่งหน้าเค้กกันค่ะ พอเค้กของเราเย็นนะคะ เล็กก็นำตัวครีมชีส frosting อะค่ะ ใส่ถุงบีบแบบนี้นะคะ วันนี้เล็กใช้หัวบีบเป็นตัว 1C นะคะ แล้วก็ dot ค่ะ เราจะ dot เป็นตัวเค้ก ตามรูปหัวใจค่ะ ไม่ต้องสูงมากนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากได้ตัวครีมชีสที่หนาเกินไปค่ะ ไม่งั้นเวลาทานเนี่ยมันไม่ balance กับเนื้อเค้กมันก็จะเลี่ยนเนาะ ก็ dot แบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มเลยนะคะ พอเต็มวงหัวใจของเราอะค่ะ เราก็จะนำเค้กอีกตัวหนึ่งมาวางซ้อนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้ก Red Velvet ของเราในเทศกาลของ Valentine Day แบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็ลองไปทำดูนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะไม่ยากจนเกินไปนะคะ ในส่วนของการท็อปปิ้งตกแต่งนี่ตามใจคุณผู้ชมเลยนะคะ จะใช้แบบที่เล็กทำก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นผลไม้สดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับตัวดอกไม้ที่จะนำมาตกแต่งนะคะ ถ้าเป็นดอกไม้ที่ต้นเขาอะค่ะมียาง นั่นแสดงว่าดอกไม้ชนิดนั้นนำมาตกแต่งหน้าขนมไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้ามียางเนี่ยแสดงว่ามีพิษนั่นเองค่ะ แต่สำหรับต้นพวงชมพูอะค่ะ เล็กปลูกไว้เองที่บ้านเนาะ แล้วก็เป็นต้นพวงชมพูที่สามารถทานได้ด้วยนะคะสำหรับในส่วนดอกแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใน EP หน้ากับเล็กและที่นี่ ChefLek Official อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เปิดตู้เย็นนะ